ครับ สวัสดีตอนบ่ายวันพุธนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คลังสินค้าของบริษัทช้างแทรกเตอร์นะครับอ้าววันนี้น้องวันนี้เข้าที่จอดรถนะครับ ไม่มีงานนะครับเอาหันมาดูข้างๆเอ้าทีมงานขนส่งเขาไปไหนกัน วันนี้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยพี่วันนี้ไปไหนครับ
โคราชครับ
โคราชนะครับอ้าวโคราชก็มี เอส ห้าร้อย ที เก้าร้อยนะครับ อ้าวนี่อีกคันหนึ่งครับลูกพี่วันนี้ไปไหนครับ
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิ อ๋อ ชัยภูมิก็มีเครื่องหนึ่งเอสห้าร้อยหนึ่งตัว เครื่องสางสี่สี่พัดสองตัวครับ อ้าว นี่ บริษัทช้างแทรกเตอร์เดินทางกันอีกแล้วครับ ช่วงบ่าย อ้าว นี่อีกคันหนึ่งครับ ลูกพี่ไปไหนครับ
ไปชัยภูมิครับ
ชัยภูมิ เอามีเอสห้าร้อยแล้วก็สี่สี่พัดนะครับ อ้าว ชาวไร่ครับแต่ของชาวไร่พรุ่งนี้รอรับเครื่องได้เลยครับ เขตชัยภูมิสองคันนะครับ โคราชหนึ่งคันนะครับ บริษัทช้างแทรกเตอร์วิ่งถึงพรุ่งนี้เช้าครับ